สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ยังร้อนมากๆ ร้อนเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนแรกก็หวังว่าจะมีฝนตกบ้าง แต่ก็ไม่มีฝนนะคะ อากาศก็จะร้อนมากโดยเฉพาะช่วงสายๆตั้งแต่สักสิบโมงไปจนกระทั่งถึงช่วงบ่ายสองบ่ายสามจะต้องบอกว่าร้อนมากเลยค่ะ ต้นไม้เนี่ย เรียกว่าใบตกกันไปเลยล่ะค่ะ อย่าว่าแต่ต้นไม้เลยนะคะ เราก็คงได้ยินข่าวเกี่ยวกับคนที่ป่วยเพราะว่าความร้อนนะคะ เป็น heat stroke ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ จิบน้ำบ่อยๆนะคะ ถึงจะเป็นหน้าร้อนนะ ในสวนของพี่ก็ยังมีดอกไม้ที่ออกดอกสวยงามแล้วก็ชอบแดดอยู่หลายต้นค่ะ วันก่อนพี่แนะนำต้นบลูซันเวียไป วันนี้พี่จะขอแนะนำต้นไม้อีกต้นหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นต้นไม้ชอบแดดนะคะ ก่อนอื่นก็ชวนดูกุหลาบกันนิดนึง ตรงนี้เป็นคุณนายตื่นสายที่เราปลูกเอาไว้คลุมดินนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนก็คาดว่ามันจะแห้ง แล้วก็จะทำให้กุหลาบที่ปลูกไว้ในกระถางเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับความชื้นเท่าไหร่ก็เลยปลูกเอาไว้นะคะ เป็นต้นนี้เป็น Lady of Charlotte ค่ะ จาก Lady of สีม่วงม่วง Cool Water ค่ะ ก็โดนเพี้ยแหละนะ ก็โดนเพลี้ยค่ะ คราวนี้มาถึงต้นไม้ที่พี่อยากจะแนะนำให้รู้จักนะคะ ต้นนี้ค่ะ ชื่อ American Beauty หรือบางทีเขาก็เรียกว่าชมพู Beauty นะคะ เรามาดูที่ดอกของเขาก่อน เขาจะออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอดนะคะ แล้วก็มีดอกสีชมพูค่ะ มีกลีบดอกอยู่ห้ากลีบนะคะ ออกดอกลักษณะเป็นช่อ ช่อแบบนี้นะคะ ดูไปดูมาก็จะคล้ายเข็ม หรือบางทีก็คล้ายเล็บมือนางนะ พี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเจ้า American Beauty หรือชมพูบิวตี้ หรือบางทีก็เจ้าหญิงสีชมพู สีชมพูเนี่ย เขาเป็นต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่ม เตี้ย ก็จะมีขนาดอยู่ประมาณสัก ขนาดความสูงของเขานะคะ ประมาณ หนึ่งเมตรค่ะ ถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะคะ แต่เขาเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มที่เกะกะเก้งก้าง สักนิดนึงคือกิ่งอ่อน ต้องคอยตัดแต่งค่ะ แล้วพอตัด ยิ่งตัดเขาก็จะยิ่งแตกแล้วก็จะมีดอกออกมาค่ะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าถูกแดด เยอะมาก คือตั้งแต่สายๆเนี่ยประมาณเก้าโมงไปจนถึงประมาณบ่ายสี่โมงเนี่ยโดนแดดเต็มๆเลยละค่ะ เรียกว่า เขาเป็น ต้นไม้ที่สู้แดดจริงๆ คิดไปคิดมานะ พี่ก็ว่าเหมือนกับ สาวฝรั่งนะ ที่เขาชอบอาบแดด คงจะเหมือนกับเจ้า American Beauty ต้นนี้ล่ะค่ะ ที่เขาชอบแดด ถ้าเกิดไม่อยู่ในแดดนะ ไม่มีแดดพี่มีอยู่ อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าไม่ถูกไม่ได้แดดเนี่ย คือได้แดดน้อยเกินไป เขาก็จะมีแต่ใบอะค่ะ ก็คือจะงามใบ แล้วก็ไม่มีดอกให้เห็นค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าบ้านใคร ที่มีพื้นที่ที่มีแดดแล้วอยากจะปลูกต้นไม้ที่มีสีสันสวยๆดูแลง่ายๆนะคะ ก็ปลูก American Beauty เลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ พี่ปลูกไว้ในกระถางค่ะ ปลูกไว้ในกระถางไม่ได้ปลูกลงดินนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีกิ่งก้านออกมาสูง โยงเย่งเลยค่ะ ก็ใช้วิธี ตัดแต่งเอาก็จะได้ทรงพุ่ม ที่ ดูสวยงามขึ้นมานะคะ แล้วก็สีสวยมาก ออกดอกทั้งปี ออกดอกเยอะค่ะ American Beauty นะคะ ชอบดินร่วน หรือดินร่วนปนทรายที่น้ำไหลผ่านได้ค่ะ หน้าร้อนแบบนี้แดดแรงๆเราก็ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงอาจจะเป็นหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็รดวันเว้นวันก็ได้ค่ะ ทนค่ะ เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่เราสามารถที่จะ ได้เห็นดอกเขาตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ ดอกของเขานี้ก็จะ บานอยู่ได้ทนประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะ สามารถจะตัดเอาไปปักแจกันก็ได้ค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ต้น American Beauty เนี่ยก็ทำง่ายๆค่ะ ใช้วิธีการปักชำนะคะ ปักชำค่ะ ติดง่ายมาก ติดง่ายมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับต้นนี้เนี่ยพี่ซื้อมาออนไลน์ เพราะว่า เราไม่มีนะ แล้วเราก็เห็นจากใน ในเพจต่างๆเนี่ยแล้วก็ในคลิปที่เขาทำเกี่ยวกับต้นไม้นะคะ ก็เลยสนใจก็เลยหาซื้อมาก็เลยได้ซื้อแบบออนไลน์ แล้วก็ มาพอมาถึงเราก็มาปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ดูแลไม่ยากเลยค่ะสำหรับปุ๋ยที่พี่ใช้ก็จะมีเป็นปุ๋ย สูตรเสมอนะคะ สิบหก สิบหก นี่แหละ อย่างเดียวเลยละค่ะ แล้วก็อาจจะมีขี้ไก่บ้างนะคะ เรื่องทรงพุ่มเนี่ย พี่เห็นบางคนนะ ในช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับต้นไม้เขาจัดเข้าซุ้มค่ะ ก็จัดได้นะ เพราะกิ่งอ่อนนะคะ แต่สำหรับพี่เนี่ย พี่กลัวซุ้มไง เพราะว่าซุ้มกุหลาบเข็ดเลย เพราะมันผุ ก็เลยปล่อยเอาไว้แล้วเราก็ใช้วิธีตัดแต่งอย่างตรงนี้พี่ตัดไปใช่ไหมคะ พอตัดเขาก็จะแตกออกมาข้างๆเนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย นะคะ ใบก็สีสวยสดใสดีค่ะ ต้นอเมริกันบิวตี้ ดูแลไม่ยาก สีสันสวย ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ เอาละค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจลองหามาปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้ตรงที่มีแสง ตรงที่มีแสงแดด แล้วก็จะมีดอกสีชมพูสวยๆอย่างนี้ให้เราดูตลอดเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมถ้าใครสนใจอยากฟังอยากคุยเรื่องกับต้นไม้ใบหญ้าเรื่องชีวิต ก็มาเป็นเพื่อนกันที่ช่อง Sabaijung Station ค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ